ฉันคือเจ้าสาวที่ไม่มีเจ้าบ่าว วันนี้เราจะมาหาเจ้าบ่าวให้กับยันจังกันนะคะอ่าใช่แล้วค่ะ ผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้นะคะคือยันจังนั่นเองนะคะ แต่ว่าเป็นยันจังในร่างที่ใส่ชุดเจ้าสาวสุดเซ็กซี่นะคะ แล้วก็เป็นร่างที่ผมสั้นด้วยนะคะ ทุกคนมันน่ารักมากๆเลยค่ะ โอ้โห คือแบบว่าชอบมากเลยอะ detail ในการตกแต่งคือแบบ ลดมีร้อยให้ร้อยคะแนนเลยนะคะ คือเขาเนี่ยได้ทำหน้าตาของยันจังนะคะ ให้มันดูแบวขึ้นค่ะ ดูตาโต ปากเนี่ยอวบอิ่มมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีมงกุฎเล็กๆนะคะ อยู่ที่ผมของนางด้วยนะคะ มีกิฟลูกดอกไม้จ้ะ แล้วคือทุกคนค่ะ หุ่นของยันจังนะคะ สวยมากค่ะ เอวเล็กมากๆเลยนะคะ เฮ้ย อันนี้คือเป็นท่าเดินของน้องเขาค่ะ สวยไหมทุกคน คือเวลาที่เราเดินเนี่ยเขาก็จะเอามือนะคะไว้ข้างหลังแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มีโบอยู่ข้างหลังด้วยจ้า โอ้โห ลดมากเลยนะคะ หุ่นดีมาก แล้วก็รองเท้านะคะ เป็นสีเทาเหมือนกับเสื้อผ้าเลยจ้ะ เอาล่ะนะ ใครกันนะที่จะมาเป็นเจ้าบ่าวของเราในวันนี้นะคะ เคยลองนึกภาพปะว่าถ้ายันจังเนี่ยแต่งงานนะคะจะใส่ชุดเจ้าสาวประมาณไหนนะปอว่าชุดนี้เนี่ยก็ไม่แย่เลยนะคะ สวยด้วยอะ่ะ เดี๋ยวปอจะมาลองทำท่าดูนะคะ เผื่อว่าเขาเนี่ยจะมีท่าใหม่ๆมาให้เรานะจ๊ะ นี่ว้ายน่ารักชะมัดเลยอะ่ะ เป็นท่านั่งแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำหน้าตาบ้องแบ๊วมีการขยับมือด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ และนี่นะคะก็เป็นท่าตัวซีค้างค่ะ คือเราเนี่ยทำท่าเซ็กซี่แบบนี้เลยนะคะ โอ้โห ทำหน้าอ้อนมากเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวปอจะมาลองกดวิ่งดูนะ นี่ทุกคน ท่าวิ่งอ่ะเป็นท่าของโอซานะเลยอ่ะ น่ารักไหม น่ารักมากเลยล่ะทุกคน คือเป็นตัวละครที่แบบว่าเลิศมากเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยรุ่นพี่นะคะก็เป็นอีกคนนึงที่ฉันอยากจะแต่งงานด้วยนะ แต่คิดไปคิดมาเนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายคนนึงที่เจ้าชู้น่ะ เขาไม่รักฉันคนเดียว เขากลับมีผู้หญิงตั้งหลายคนแน่ ถ้าให้ฉันนับเนี่ยนะก็ประมาณสิบคนเลยอะ่ะ ฉันคิดว่ามันเหนื่อยเกินไปอ่ะนะ ฉันเลยคิดว่าฉันจะหาผู้ชายคนอื่นเอาก็แล้วกันนะบูโดเหรอ บูโดก็หล่อเหมือนกันนะ เขาเนี่ยก็เป็นสเปคของฉันนะ แต่ว่าฉันน่ะก็รู้สึกว่าฉันเบื่อแล้วล่ะ ฉันอยากได้ผู้ชายที่แปลกๆดูท้าทายบ้างน่ะ เดี๋ยวนะ ผู้ชายในโรงเรียนเนี่ยนะแปลกๆนะคะ แล้วฉันจะไปหาจากไหนให้เธอเนี่ยคะ หรือว่าจะเป็นพวกนักเลงหรอ ไม่เอาอ่ะ ปอว่านะคะมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่ดูภายนอกเนี่ยเหมือนคนเออเออไม่ค่อยหล่อไม่มีเสน่ห์นะคะแต่ว่าถ้าเขาเนี่ยได้ใส่ชุดอยู่บ้านหรือว่าได้ถอดชุดนักเรียนนะคะเขาหล่อมากๆเลยนะเว้ยแล้วก็หล่อกว่ารุ่นพี่ด้วยนะคะเอออยากรู้ละสิว่าปอหมายถึงใครอะค่ะนี่เลยฮะให้เราวิ่งมาที่ห้องทดลองเลยนะคะก็คือห้องแลบนะทุกคนนี่เลยห้องนี้นะเขาคือผู้ชายที่อยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนเอาจริงๆนะเขาอะหล่อนะดู คือมีลักษณะที่คล้ายๆกับบูโดแต่ว่าแค่ผมเนี่ยเป็นสีเทานะแล้วก็บุคลิกในการยืนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับบูโดนะคะทุกคนหวัดดีค่ะดูดิหล่อนะทำเป็นเล่นไปเฮ้ยก็เหมาะกับเราอยู่นะเนี่ยนี่คุณคุณว่างหรือเปล่านะคะพอดีว่าฉันต้องการให้
Welcome to my lair!
คุณ น่ะ
I, I mean, the science club.
ตาม ฉันมาน่ะ
I have to write a report about one of Japan's first emperors.
ดูซิว่าเขา ต้องการอะไรนะ จ๊ะ
How am I supposed to write a report about this guy if it's only...
เสียงหล่อด้วย อ่ะอ่าคือเขาต้องการแค่หนังสือเล่มเดียวเท่านั้นนะคะก็เป็น quest ที่ง่ายมากๆเลยนะคะ
Really? You have an idea?
เอาล่ะฉันว่าฉันรู้แล้วว่าฉันต้องการใครนะคะตอนนี้ฉันต้องการคุณนะคะคุณสนใจจะมาเป็นเจ้าบ่าวของฉันไหมล่ะคะ อืมไม่รู้แหละว่าต้องการหรือเปล่าแต่ว่าฉันจะพาคุณกลับบ้านให้ได้ค่ะเออเออเออปอจะมาลักพาตัวเขากลับบ้านนะคะเรียบร้อย คือตอนนี้เนี่ยเรานะคะทำนิสัยเดียวกับแม่ของเราเลยนะคะปกติแล้วนะคะตระกูลของไอชีเนี่ยจะเป็นตระกูลที่เมื่อเวลาที่เราเนี่ยหลงรักใครนะคะเราจะลักพาตัวกลับบ้านค่ะโดยการเอามาขังไว้ในห้องใต้ดินนะคะนั่นเลยค่ะคือการมัดใจของตระกูลไอชินะคะซึ่งเป็นวิธีที่ประหลาดค่ะแล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะคะ <laughs> แต่ว่า เราจะทำค่ะ เพราะว่าไม่มีวิธีอื่นแล้วนะคะในการพาเขากลับบ้านนะคะคือพ่อของยันจังเนี่ยก็คือถูกลักพาตัวมาเหมือนกันนะคะแล้วรุ่นพี่ของเราเนี่ยก็คือต้องโดนลักพาตัวมาเช่นกันนะคะทุกคนโอ้คือเป็นตระกูลที่แปลกประหลาดนะคะรวมไปถึงญาติคนอื่นๆในตระกูลด้วยนะคะเราจะมาขโมยเข็มฉีดยาที่วางอยู่ตรงนี้นะจ๊ะเน่เดินไปให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมคะอุ้ยทักช้าเฮ้ย เอาละค่ะเราได้เข็มฉีดยามาแล้วนะคะทีนี้เราต้องวิ่งขึ้นไปเอาหนังสือนะคะให้เขาด้วยนะจ๊ะแล้วก็ขึ้นไปหาเขาได้เลยค่ะคิดว่าตอนนี้เนี่ยเราน่าจะไม่ขาดอะไรแล้วนะเออสวัสดี
Welcome to my lair!
ฉันเอาหนังสือมาให้แล้วล่ะ
Oh my god. I'm so accustomed to using the internet, I completely
ขอบคุณนะยันจัง อ่ะฮะ ทีนี้ก็ให้เขานะคะ ตามเรามาได้เลยค่ะ
Welcome to my lair! I, I mean, the science club.
สะดวกไหมอะเฮ้ย สะดวกว่ะทุกคน แล้วคือเขาตามปอมาจริงๆด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะนะ ตอนนี้คือเราต้องรีบแล้วล่ะค่ะ นี่นาย วิ่งให้มันเร็วๆหน่อยนะ เพราะว่าฉันน่ะวิ่งเร็วอะมาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็วสิ มาแล้วมาแล้วอุ้ยตื่นเต้นน่ะ นี่เรากำลังจะได้แต่งงานกับผู้ชายคนใหม่เหรอเนี่ย โอ้ ผู้ชายคนนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยไม่เคยอยู่ในสายตาของปอเลยนะทุกคน แต่ว่าทุกคนจ๋าหล่อค่ะ หล่อเหมือนกันนะคะ อยู่เฉยๆนะ เฮ้ย อะไรเหรอ ฉันเปล่านะ ตอนนี้เลยค่ะ โอ้โห ไปเป็นของฉันเถอะนะคะ เรียบร้อย อุ้ยทุกคน ง่ายมากเลยอะตอนแรกคิดว่าเราเนี่ยจะทำพลาดแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ใช่ เราทำสำเร็จค่ะ เฮ้ย อันนี้เป็นท่าหัวเราะของเรา น่ารักปะว้าย เอาดี โอ้ ทำดีเกินน่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะ เราก็ทำภารกิจสำเร็จแล้วว่า เอางี้นะ ก่อนที่เราเนี่ยจะมาจบคลิปกันนะคะ เราจะมาเล่นแบบว่าคลั่งๆเลยแล้วกันนะคะ ก่อนไปนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราได้ตัวผู้ชายที่เรานะคะ อยากได้มาแล้วว่า ก็แปลว่าตอนนี้นะคะ เราไม่แคร์อะไรแล้วค่ะ เราจะมาฆ่าให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะจ๊ะ <laughs> หวัดดี เฮ้ย แต่ว่าเราต้องหาคนที่อยู่คนเดียวนะคะ มันนี่สิ เห็นแล้วหมั่นไส้นะคะ ฮ่าแล้วก็ขึ้นมาที่ชั้นสามนะคะ ตรงนี้มีคนอยู่ ก็โดนไปดิครับ ไหน ฮ่านางนี่เหรอ ว้าย มีคนเห็นเหรอ นี่จะไปไหนฮะ มานี่ อืม อืม ตายซะ นี่ไง ว้าย เฮ้ย ทำไมหน้าตาถึงเปลี่ยนไปขนาดนี้ล่ะคะ แถมท่าเดินเนี่ยก็เปลี่ยนไปด้วยนะ เออ มีใครอยู่แถวนี้อีกไหมจ๊ะ แต่ว่าเราอะจะต้องวิ่งอย่างระมัดระวังแล้วนะคะ เพราะว่าเลือดเต็มหน้าเลยล่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ต้องค่อยๆ ว้าย ตรงนี้มีคนอยู่เหรอ อืม ว้าย ตายแล้ว มีคนเห็น <gasps> โอ้ ไม่นะ เฮ้ย มันจะไปฟ้องคุณครูค่ะ หยุดนะ หยุดก่อน หยุดเดี๋ยวนี้ อืม แกคิดว่าแกจะปากโป้งได้อย่างนั้นเหรอฮะ โอ้ my god ทุกคน ตอนนี้เราคงต้องสงบสติอารมณ์ตัวเองก่อนนะคะ <laughs> ขอหัวเราะก่อนแล้วกันนะ มาดูสิว้ายว้ายว้ายมีคนเจอศพแล้วว้ายว้ายว้ายสภานักเรียนเดินมาพอดีเลยตอนนี้เราขอแอบขึ้นมาข้างบนก่อนดีกว่านะคะโรงเรียนเนี่ยกำลังจะวุ่นวายเลยนะคะเนี่ย ช่างน่าเวทนาพวกเธอจริงๆเลยเนี่ยวันนี้เป็นยังไงบ้างคะปอได้มาเล่นยันจังในชุดเจ้าสาวนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะหวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบยันจังในลุคนี้เหมือนกันนะยังไงคลิปในวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปของปอด้วยนะคะวันนี้ขอตัวไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ดูคลิปปอจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน